หนุ่มกรรชัยเผยถูกพระทักหลังปวดหลังสองเดือนก่อนทำตามยิ่งประหลาดใจ เรียกว่าเป็นเรื่องแปลกที่เจอมากับตัวเอง เมื่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เผยเรื่องไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ กับเหตุการณ์ที่ตนปวดคอทรมานอยู่สองเดือน ก่อนถูกทักให้ขอขมากรรมจุดธูปยี่สิบหกดอก หลังจากที่ทำก็หายโดยพระที่ทักก็ได้เผยเหตุผลที่รู้แล้วเข้าใจได้เลย ที่หนุ่มเล่าผ่านรายการสามแซ่บ บอกว่าเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเลยคือ ประมาณช่วงสองเดือนก่อนที่ผ่านมาพี่มีอาการปวดคอแบบทรมาน ต้องกินยาตลอดเวลาไปหาหมอห้าโรงพยาบาลเกี่ยวกับคอโดยตรงเลยหมอตรวจไม่เจอ ปวดจนหาวไอจามไม่ได้ ทรมานมากจริงๆเป็นอยู่สองเดือนปวดทุกวัน จนกระทั่งมีคนหนึ่งบอกว่าให้พี่ลองทำตามที่เขาบอก คือมีพระรูปหนึ่งเขาฝากมาบอกว่า พี่อาจจะต้องจุดธูปยี่สิบหกดอกปักกับพื้นขอขมากรรมเข้ากรรมนายเวรและคำสาปแช่งพี่ไม่เชื่อก็เลยไม่ทำ ก็ยังปวดอยู่ จนวันหนึ่งลองทำดูไหว้ตอนหกโมงครึ่งคือต้องขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรของคนที่คุณไปสัมภาษณ์ วันรุ่งขึ้นตื่นมายังปวดอยู่ก็คิดว่าไม่เห็นมีไรเลยตกเย็นวันนั้นยาหมดฤทธิ์ ก็รู้สึกว่าปวดน้อยลงไม่ได้กินยาต่อ ตื่นมาอีกวันด้วยความเคยชินจะกินยา ก็รู้สึกว่าเอ้าไม่ปวด ก็เลยทำทุกอย่างที่มันจะปวดก็ตกใจเป็นไปได้ไงไม่อยากจะเชื่อสุดท้ายก็เลยขอนัดพบพระรูปนั้น หลังจากหายปวดไปแล้วสิบวันไปกราบท่าน ท่านบอกว่าที่ให้จุดธูปไหว้ไม่มีไรหรอก แค่รู้สึกว่าตัวโยมต้องเจอคนหมู่มาก เวลาไปสัมภาษณ์ใครก็ตามแต่เช่นคู่กรณีสองคนมาคุยกันก็ต้องมีคนหนึ่งเสียประโยชน์ เขาก็มีคำสาปแช่งโยมอีกกรณีก็คือเราไปยุ่งเรื่องของเขา เจ้ากรรมนายเวรของเขาอาจไม่พอใจโยมก็ได้ เหมือนโยมไปติดบ่วงกรรมอาตมาก็เลยอยากให้ขอขมากรรมคำสาปแช่ง เจ้ากรรมนายเวรของคนอื่น ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ปวดอีกเลย